บรรยากาศยามแลงจ้าพี่น้องจ้า ตู้ถาพาแซ่บดังไฟเฮ็ดแนวกินอีกแล้วจ้ามื้อนี้ ชมบรรยากาศงามๆจ้าแม่น้ำเจ้าพระยาริมแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้าเด้อ บรรยากาศงามๆเงียบสงบดีจ้า มื้อนี้ก็ว่าสิ ซุปเห็ดเด้อจ้าเด้อว่าสิย่างเห็ดปิ้งเห็ดซุปจ้า ตำแจ่วเห็ดฟางจ้าพี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้อ โอ้ไฟก็ติดพอดีบาดนี้ ย่างได้แล้วจ้า เอาเสียบไม้ย่างเนาะจ้าเนาะ ปิ้งเห็ดตำแจ่วก่อนจ้าพี่น้อง ปิ้งเห็ดตำแจ่วก่อนมื้อนี้ตู้ถาพาแซ่บจัด ครัวริมเจ้าพระยาอีกแล้วจ้า สามไม้จ้าพี่น้องสามไม้ เสียบสามไม้จ้า ปิ้งหอมๆแล้วก็ไปตำแจ่วแซ่บๆโอ้ย แซ่บคักหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ปิ้งเห็ดไปเรื่อยๆชมบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศไปพร้อมปิ้งเห็ดไปพร้อมละจ้า ตู้ถาพาแซ่บอยู่ดีเด้อจ้าเด้อ ตู้ถาพาแซ่บอยู่ดีจ้า ปิ้งไปนำตำแจ่วเห็ดฟางหอมๆพี่น้องเอ้ยอร่อยหลายแซ่บหลายจ้าถ้ากินนำกันเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวสิซุบเห็ดฟางสู่กินจ้ากำลังย่างอยู่จ้ากำลังปิ้งอยู่ หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศไปนำเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยางามๆ ซุปเห็ดเจ้าพระยาจ้า สุกแล้วจ้าหีบแรกสุกแล้วจ้า ย่างเห็ดตำแจ่ว สุกแล้วหีบแรกสุกแล้ว สุกแล้วจ้าหีบที่สองจ้า หีบที่สองสุกเรียบร้อยสุกเรียบร้อยเดี๋ยวที่จี้พริกบาดอีกจ้าจี้พริกก่อน ต้องจี้พริกใส่น้ำจ้ะต้องจี้พริกสดตำจ้ะค่อยแซ่บค่อยหอม พริกสดจ้ะ จี้พริกจ้ะจี้พริก จี้พริกใส่ ตำแจ่วเห็ดเนาะจ้ะเนาะแจ่วเห็ดฟางมื้อนี้ โอ้ยบรรยากาศงามหลายพี่น้อง จีเรียบร้อยแล้วจ้า ปิ้งเห็ดจีพริกเรียบร้อยแล้วสิไปตำแล้วบาดสิไปซุปแล้วจ้าบาดนี่ สิไปซุปแล้วจ้าพี่น้องจ้า เต็มพระถาดจ้าเต็มพระถาด เดี๋ยวไปซุปเนาะจ้าเนาะ เอาล่ะจ้า ตู้ถาพาแซ่บสิซุปเห็ดแล้วเด้อจ้าเด้อ บักพริกจี้จ้า ตำบักพริกจี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ พริกจี้สองไม้ก็คือสิเผ็ดแห้งซะล่ะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตำพริกก่อนจ้า ตำแก้วเห็ดก็ต้องเผ็ดๆเนาะจ้าเนาะ ซอยเห็ดก่อนจ้าบาดนี้ ถ้าใส่เป็นดอกเป็นดอกเลยมันสิตำบ่แหลกจ้า ซอย ซอยซอยหั่นๆจักหน่อยจ้าเอาลงในครกจ้า มัน ตำมันสิบ่แหลกจ้า เพราะว่าเห็ดขันย่างแล้วมันสิหยาบจ้าบ่คือเห็ดสดจ้า ซอยซอยจักหน่อยค่อยตำเนาะจ้าเนาะ ซอยซอยแล้วก็ตำจ้า เอาตำตำจ้าพี่น้องจ้าบาดนี้ตำตำซุบซุบจ้า ตำให้มันสิมุนๆจ้า มันจะจำง่ายคุยง่าย น้ำปลาร้าจ้าน้ำปลาร้าต้มจ้า ต้มเรียบร้อย หอมห่วยห่วย หนึ่งซ้อนจ้ะ โอ้หนึ่งทัพพี่ สองทัพพี่ สามทัพพี่ อ่ะเดี๋ยวคอยซิมก่อนมึงก่อนจ้ะย่านมันเข้ม ผงนัวจ้ะผงนัว โอ้ ผงวิเศษผงวิเศษ ผงวิเศษผงวิเศษตราถ้วยแดง บ่ได้อัน รับค่าโฆษณาดอกจ้า เอาใส่หน่อยๆจ้าใส่หลายมัน ใส่หลายหลายมันแสบหลายใส่หน่อยๆย่านมันแสบข้าวโพด ผักหอมจ้า ต้นหอมผักชีผักหอมเปรย์จ้ะหั่นร่วมกันแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ เอาซุปจ้ะซุป เบาๆจ้ะเบาๆ เบาๆเดี๋ยวกระเด็นเข้าตา นี่เบื่อได้จ้ะเด้อ โยกโดนอะไรมันสิมุน ซิมกันซิมกัน อร่อยจ้ะอร่อยมากๆเลยนัวมากๆเลยจ้ะ รสหวานของเห็ดนี่เฮ็ดให้ แซ่บเลยจ้ะ อยากรสชาติอยากอ่อนแอจักหน่อยใส่อีกจักทัพพีหนึ่งเลยจ้ะเนาะ ทัพพีเครื่องจ้ะ โอเคจ้ะ เพราะอะไรจ้ะมันสีเข้ม ไว้ให้ <coughs> แบ่งให้ลูกไส้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แบ่งให้ลูกไส้จักหน่อยก่อนอันนี้มันบ่เผ็ดจ้ะของผู้ใหญ่เดี๋ยวสิใส่พริกที่หลังจ้ะ ลูกไส้ก่อน อ่ะลูกไส้ก็กินหลายเติบด้วยจ้ะ ตั้งไว้ดีก่อนจ้ะ อันนี้ของผู้ใหญ่กับของอีพ่ออีแม่จ้ะของผู้ใหญ่ใส่บักพริกเลยจ้ะหลายๆเผ็ดๆเลยจ้ะ เผ็ดๆเพิ่นจะเอิ้นแก้วเห็ดฟางจ้ะถ้าบ่เผ็ดก็บ่เอิ้นแก้ว <laughs> เห็ดฟางนางเริมจ้ะ เคยได้ยินแต่กินฟางนางเริมอันนี้เห็ดฟางนางเริมพะนะ เห็ดฟางเห็ดฟางน้องนางว่ามันเตือนไป สวัสดีครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับตู้ถาพาแซ่บทุกๆคนเด้อสวัสดีพ่อลูกแม่ป้าเอาอาน้องนุง ผู้เฒ่าซ้ำเล็กผู้เฒ่าซ้ำน้อยสู้สุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้มากินข้าวกับตู้ถาจ้า ซุบเห็ดฟางจ้าพี่น้อง <coughs> ซุบเห็ดฟางซุบเห็ดฟางจ้าโอ้ยถั่วเต็มจานโจโก้จ้า ผักกับก็มีสตอมี ต้มถั่วมีกะหล่ำมีลวกผักขั้นจองจ้า เอาโจโก้โจโก้เป็นตาแซ่บหลายจ้า โอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสตอ มีแค่นี้แหละจ้าผักครับ โอ้สตอได้กินกับพวกน้ำพงน้ำพริกกินกับซุปเห็ด ซุปหน่อไม้สิแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวจะหั่งเพีย เห็นบ่จ้า เอาข้าวเหนียว ย่ำเบิ่งเอา หอมหินหินพี่น้องเอ้ยซุปเห็ดฟางกันเลย บ่ได้ใส่ปลาทูเลยจ้ะบ่ได้ใส่ปลาบ่ได้ใส่ <coughs> ป่นปลาบ่ได้ใส่หยังเลยใส่แต่เห็ด เพราะว่าถ้าใส่อย่างอื่นเข้าไปมันสิเสียรสชาติเสียกลิ่นเห็ดจ้ะ อยากได้แบบ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ รสชาติดั้งเดิม ผักหลายๆอย่างแซ่บจ้ะ กะหล่ำจ้ะ กะหล่ำกรอบดีดี เขาติดมือจ้ะเขาอ่อน ข้ามบักใหญ่บักโตเนาะ เผ็ดอยู่จ้ะบักพริกสองไม้ใส่เบิดเลย กินบักทั่วกับ ตัวต้มจ้ะทั่วลวก ข้าวเหนียวข้าวอ่อน <coughs> ปั้นยากเลยจักหน่อย ตุ้ยน้ำปูจ้ะ เรามาคุยซุปเห็ดจ้ะ แซ่บคือกัน นัว นัวมากๆสตอ แซ่บพี่น้องเอ้ย ตุ้ยน้ำปูจ้ะตุ้ยน้ำปู ผักกันจอง <coughs> เอิ้นเบิดเด้อจ้าเด้อพี่น้องฟังไทยฟังลาวฟังต่างประเทศ ทางไกลทางไกลก็เอิ้นเบิดทุกคนล่ะจ้า อยากให้กินนำกันแซ่บๆเนาะจ้าเนาะ ของบ้านๆสตออีกแล้วจ้า ตู้ถาผ้าสาบเฮ็ดแต่แนวกินโลคอร์สล่ะจ้ะ บักพริกสองไม้ใส่เบิดเลยเนาะ พริกจินดา คักแต่แท้สตอดีก็เลย แซ่บหลาย หอมหลายจ้ะซุปเห็ด เหื่อออกคือกัน เผ็ดอยู่จ้ะ <laughs> เผ็ดเติบ <coughs> เอาละจ้า กินกันมาพอสมมาพาควรเนาะ ทักทายกันมาพอสมควรเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวตู้ถาพาแซ่บสิขอจบคลิปนี่ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ กินบ่ทันได้อิ่มดอกจ้า สิกินต่ออยู่ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเด้อ ให้กำลังใจตู้ถาพาแซ่บด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า หวัดดีจ้า